อยู่คะ
ไก่สะพายเอกอะ
อ๋อโอ้โหแข็งมาก กินด้วยอร่อย
มันจะไม่ทันทำอะไรก็ได้อะ
อร่อยจังเลย ก็จังเปิดดีว่าข้างในมีอะไร ในกล่องอะมันจะได้ตัดคลิปออกเร็วๆ
ขออะไรน้องเขานะ พูดชัดๆหน่อย ขอจานเด็กใช่ไหม คุยชัดๆหน่อย
เปิดได้ไหมคะอากงช่วยหน่อยเร็ว
ไหน มากงช่วย
เรียกตัวอะไรเนี่ยไหนดูดิ
อ่า
อ๋อนี่น้องอ้วนไหนดูดิไหนเอามาใกล้ๆกล้องหน่อย โอเค bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye bye
เนาะอะไรเนี่ย
กัสจัง bye bye ก่อนดิ bye bye กล้องก่อนแล้วมาต้องจะตัดแล้ว